สวัสดีเชียงใหม่ทักครับเรามาปิดจ็อบปปส.ไทยยูธลีกกันที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้านี่ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วที่เราจะมาบุกภาคสนามแบบนี้หลังจากที่เราไปนู่นมาแล้วทั้งขอนแก่นสุพรรณสิงห์บุรีชลบุรีนี่เหลือที่นี่ที่สุดท้ายก่อนจะเข้าสู่รอบของ final ที่จะไปสักประมาณเดือนกุมภามีนานะอ้าววันนี้บรรยากาศความน่ารักของจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างไรน้องๆน่ารักแค่ไหนเหมือนเดิมครับอยู่กับผมบอลขอบสนามลัดเลาะให้ดูกัน พอดีแต่ละสนามเนี่ยเราก็ทำหมดแล้วเนาะทั้งดูบรรยากาศทั้งคุยกับผู้ปกครองคุยกับโค้ชเดินชิมอาหารมันครบหมดทุกอย่างแล้วไงแต่วันนี้ก็เลยขออนุญาตคิดธีมใหม่แล้วกันมาแบบขอบสนามเราลองเลาะขอบสนามดูไหมว่าที่เชียงใหม่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปสวัสดีค่ะอ้าวกูลืมเปิดไมค์นี่พอดีพี่มาทำงานที่นี่แล้วก็พี่แบบอยากจะเลาะขอบสนามในเวอร์ชั่นของขอบสนามดูวันนี้ถามหน่อยมาเชียร์ใครลูก
เบอร์37
เบอร์โอ้โหโคตรชัดเจนเลย <laughs> อันนี้ระบุเบอร์ไงระบุเบอร์เสื้อแดงหรือเสื้อลายเหลืองเขียว
เสื้อแดง
เสื้อแดงต้องบอกก่อนนะว่าที่เราดูอยู่นี่คือเทพศิรินทร์นะเทพศิรินทร์วิทยาเขตเชียงใหม่แล้วน้องมาเชียร์เบอร์37ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เขาหล่อละ
รอ
เรียบร้อย <laughs> ไม่ใช่มึงเขาไม่ใช่มึงอยู่ดีเขาก็ไม่ได้ชมมึงเขาชมเบอร์37อ่ะหนูอีกคนนึงลูกมาเชียร์ใครคะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้มา แฟนกลับบ้าน
เอา <laughs> อย่างชอบเลยแค่แฟนไม่อยู่โอเคอ่ะไม่เป็นไรงั้นพี่วานนิดนึงได้ไหมเปิดวาร์ปพี่ได้ไหม
ได้
อยากให้เลยลูกให้ IG ให้ Facebook ได้หมดเลย
THIP
THIP
แล้วก็ P อีก4ตัวค่ะ แล้วก็ underscore .15 ค่ะ
พี่ลืมถามชื่อหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อทิปค่ะ
ชื่อทิพย์น้องทิพย์ หนูอีกคนนึงลูก
baitoeynq_ ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ใบเตยค่ะ
ใบเตยเรียนอยู่ที่เดียวกันไหม ที่เดียวกันโอ้คนนี้มีแฟนแล้วคนนี้แฟนอยู่ในนี้เอ้ย
ใช่
ไม่ใช่แฟน
อ๋อแค่ชอบแค่ปลื้มแค่ปลื้มแค่ปลื้มนี่คือสีสันขอบสนามของจริงขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณลูกมาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่า Let's go
ลืมไมค์ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่เอาคืนค่ะลูกไม่แพงค่ะ <laughs> อยากได้ไอจีสาวไอ้หนุ่มเฮ้ยรู้เมื่อกี้แม่งฟังอยู่มันฟังอยู่ไอ้คนเนี้ยตามองนี่ถูนฟังพี่พอดีแก๊งนี้เล่น challenge กับไฮใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคน้องๆชื่ออะไรครับ
คอปเปอร์ครับ
คอปเตอร์ครับ
อะ
พี่น้องกันครับ
อ๋อชอปเปอร์คอปเตอร์
ครับ
เรา
ชื่อเมคครับ
มิกเรา
ชื่อกิตครับ
กิต ชอบไหม
ชอบอะไรครับ
นั่นไง มันไม่น่ามีถามอย่างอื่น
แล้วชอบฟุตบอลครับ
ไอ้นี่ได้นี่ได้
เรื่องอื่นไม่ค่อยยุ่งครับแม่ส่งให้มาเรียนฟุตบอลครับ
ให้กูรู้นะ ให้กู <laughs> เอ้าวันนี้เป็นยังไงบ้างน้องๆมาแข่งที่นี่เป็นรอบที่ไหนละ
ก็หลายรอบแล้วครับ
หลายเกมใช่ไหม
รอบที่8ครับ
เป็นยังไงบ้างกับรายการนี้สนุกไหม
ผมว่าสนุกนะครับได้หลายๆอย่างนะครับอย่างสาวข้าง
เดี๋ยว มึงมุ่งฟุตบอลเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
ประสบการณ์ครับแบบได้เจอ หลายๆคนอย่างเงี้ยครับหลายๆทีมเหมือนกันครับ
เคย เคยเจอคนแบบเก่งๆไหมเราเคยเจอแบบเฮ้ยทำไมนี่มันเก่งจังวะเคยไหม
ก็บอกอยู่มันเคยเจอกูอะ
เอาอันเนี้ยพี่ชอบอย่างหนึ่งคือสำรองก็ได้เล่นถูกไหมตัวจริงก็ได้เล่นแล้วแต่โค้ชในการ timing เวลาแหละใครลงเยอะลงน้อยอยากให้พูดถึงประเด็นนี้หน่อยเพราะว่าพี่เองอ่ะไม่ใช่คนเล่นเราเป็นคนเล่นเป็นยังไงบ้างกับการที่เนี่ยใครลงก็ได้ยังไงก็ต้องมีคนลงทุกคนเป็นยังไงบ้าง
ผมคิดว่ามันดี
มึงพูดแล้วมึงพอแล้วให้อื่นพูดบ้าง ไอ้นี่พูดหน่อยพูดหน่อย
ก็ดีครับพี่แบ่งกันเล่นครับผม
คืออะไรวะ
ชนะแล้ว
ใครชนะใครชนะอ่ะไอ้นะ สวยนี่สวยคนนี้เขาบอกเขาชอบเบอร์37ใครว่าเบอร์
แฟนเขา
แฟนเขา
แฟนเพื่อนผม
อ๋อแฟนเพื่อนผมอ่ะไอ้นี่สอยแฟนเพื่อน ไอ้นี่นะมันร้ายนะอ่ะอันนี้กลุ่มน้องๆกลุ่มนี้เราลัดเลาะไปต่อลัดเลาะไปเรื่อยในเวอร์ชั่นขอบสนามลัดเลาะครับไป เอาลัดเลาะขอบสนามเวอร์ชันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพามาดูบรรยากาศโดยรอบว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะจะนำเสนอแล้วกันในเวอร์ชันของน้องๆที่มารอดูไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือคุณแฟนบรรยากาศน่ารักดีพามาดูกันหน่อยดีกว่ากับสาวๆกลุ่มนี้ฮะสาวๆเสียงเมยนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคหนูมาจากไหนกัน
จากอำเภอฮอดค่ะ
อำเภอฮอดแล้วจากที่หนูอยู่มาตรงนี้ไกลไหม
ไกลค่ะ
เกือบ100 โลเหมือนกัน
โอ้มาไงกันอ่ะ
รถยนต์
โอเคเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศมาดูที่นี่บ่อยไหมเคยมาดูก่อนหน้านี้ไหม
เคยมาค่ะ
ทุกอาทิตย์เลยเหรอ
เกือบค่ะเกือบ
ใจมันรักอะเนาะ
ใจมันรักเพราะแฟนเตะบอลค่ะแฟน
ใคร
คนนี้
คนเดียว ทำไมหนูไม่มาคนเดียวลูกที่แบบไม่ต้องลำบากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไกลค่ะแล้วก็หาเพื่อนมาเที่ยว
อ๋อพาเพื่อนไปเที่ยวเพื่อนอยากมาไหมลูก
มาค่ะมา
ชัดเลยอย่างนี้ไม่ได้โดนบังคับหรอกก็เต็มใจแหละ เอ้าถ้าสมมุติตอนนี้กล้องอ่ะเป็นแฟนเราที่เตะบอลอยู่อ่ะเราอยากบอกอะไรเขาให้พี่ชื่นใจหน่อยได้ไหม
จะบอกว่าจะคอย support ทุกสนามเลยค่ะ
ทำไมสนามหญ้ามันเป็นสีชมพูไว้อ่ะเฮ้ย เพื่อนก็บอกมึง support กูด้วยดิ โอเคโอเคขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัย อ่ะนะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมโดยรอบสนามแล้วกันวันนี้มาในเวอร์ชั่นแบบขอบสนามของจริงนะขอบสนามพาเลาะขอบสนามในปปส.ไทยยูธลีกที่เชียงใหม่นะครับนี่นับเป็นสนามสุดท้ายนะครับที่พวกเราทีมงานขอบสนามเนี่ยจะได้มาเก็บบรรยากาศไปฝากกันทั้งบรรยากาศโดยรวมของทุกๆสนาม 4-5 สนามแล้วก็ challenge ต่างๆนะครับที่เราก็มีให้ดูกันตลอดเนาะหวังว่าต่อไปจะเจอในสักประมาณเดือนกุมภาเดือนมีนาคมเราจะไปเกาะติดในรอบชิงกันก็เนี่ยแหละน้องๆเหล่านี้แหละที่เราไปมา 4-5 สนามเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในทีมตัวแทนที่ไปแข่งในรอบชิงแชมป์ประเทศนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันและนี่แหละครับบรรยากาศที่ขอบสนามเรามาเลาะขอบสนามปปส.ไทยยูธลีกที่เชียงใหม่ครับ